เราจะมาย้อนความทรงจำอันแสนเจ็บปวดกับภาพยนตร์ Dragonball Evolution ภาพยนตร์ที่สร้างบาดแผลให้กับแฟนการ์ตูนอย่างมาก ซึ่งใครที่เคยดูภาพยนตร์เรื่องนี้มาแล้ว คงจะเข้าใจความรู้สึกของแฟนการ์ตูนเป็นอย่างดี ที่ไม่ว่าจะมองมุมไหน มันก็ไม่มีความเป็นดราก้อนบอลอยู่เลย นอกจากชื่อตัวละคร จนถูกบ่นด่าจากแฟนการ์ตูนและคนชมภาพยนตร์ ย้อนกลับไปในยุค เก้าสิบ เคยมีความคิดที่จะหยิบการ์ตูนในตำนานอย่างดราก้อนบอลมาดัดแปลงเพื่อสร้างเป็นภาพยนตร์ฉบับคนแสดง ซึ่งความคิดนี้นะครับเกิดจากนักแสดงนักบู๊แจ็คกี้ชาน แต่ด้วยงบประมาณในการถ่ายทำรวมถึงการดัดแปลงที่ต้องใช้เงินมหาศาลทำให้โปรเจกต์นี้นะครับไม่ถูกสานต่อ จนมาในปี สองพันสอง twentieth Century Fox ก็ได้ซื้อลิขสิทธิ์ของ Dragon Ball มาสร้างเป็นภาพยนตร์ ก่อนจะค้นหาผู้กำกับคนเขียนบทมากมายหลายคนมารับหน้าที่นี้ โดยมีเรื่องเล่าว่าโปรเจกต์นี้นะครับเคยถูกพัฒนาจากโจซิงฉือ ที่ถูกคัดเลือกให้มากำกับจากการสร้างชื่อมาจากภาพยนตร์กังฟูฮัสเซล หรือในชื่อไทย คนเล็กหมัดเทวดา และจะกลายเป็นหนังฮอลลีวูดเรื่องแรกของเขา แต่สุดท้ายนะครับก็ออกจากโปรเจกต์นี้ไป เนื่องจากมีแนวคิดขัดแย้งกับ twentieth Century Fox จนมาได้คนเขียนบทที่มีชื่อว่าเบนแรมซี่ จากผลงานที่เรารู้จักกันดีนะครับอย่าง The Silence of the Lamb ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด และได้ผู้กำกับอย่าง James Wong จากผลงาน Final Destination จากนั้นนะครับก็เริ่มการถ่ายทำ เมื่อถึงเวลาที่ตัวภาพยนตร์ออกฉายที่มาพร้อมกับความคาดหวังของแฟนการ์ตูน แต่สุดท้ายนะครับก็ต้องผิดหวัง เริ่มจากรายได้รวมทั่วโลก ราวๆ ห้าสิบแปด ล้านเหรียญ จากทุนสร้าง สามสิบ ล้านเหรียญ ซึ่งถือว่าขาดทุน เพราะภาพยนตร์จะได้กำไรก็ต่อเมื่อรายได้ต้องมากกว่าทุนสร้างหนึ่งเท่าตัว ต่อมาคือเนื้อเรื่องของภาพยนตร์ ถ้าใครไม่เคยดูมาก่อนนะครับ คงจะคิดว่าเรื่องราวในภาพยนตร์ แม้จะไม่เหมือนต้นฉบับ แต่ก็ยังมีความคล้ายอยู่บ้าง ไม่มากก็น้อย ซึ่งนั่นไม่ใช่กับภาพยนตร์เรื่องนี้ เริ่มจากเปลี่ยนตัวละครพระเอกอย่างโกคูให้เป็นเด็กนักเรียนธรรมดาที่ถูกเพื่อนแกล้ง มีสาวที่ตัวเองหลงรัก แถมยังต้องปกปิดความเก่งของตัวเองจากคำสั่งของปู่ ลูกแก้วมังกรนะครับ ก็ไม่ได้มีไว้ขอพร แต่มีไว้ผนึกปีศาจ การต่อสู้ที่ตัวพระเอกอย่างโกคูนั้นแทบไม่มีความเก่งอะไรเลย แต่ก็สามารถเอาชนะตัวร้ายสุดเก่งได้ด้วยพลังแห่งความรัก ไร้กลิ่นอายของความเป็นการ์ตูนดราก้อนบอล กลายเป็นความพยายามที่จะทำตรงข้ามกับการ์ตูนทุกอย่าง เน้นว่าทุกอย่างจริงๆนะครับ คำวิจารณ์จากเว็บไซต์ต่างๆ ก็พูดไปในทางเดียวกัน ว่าผิดหวังกับสิ่งที่ภาพยนตร์สื่อออกมา ไม่ได้คาดหวังว่าจะออกมาดี แต่ก็ไม่ควรจะแย่ขนาดนี้ แม้แต่คนที่ไม่ใช่แฟนการ์ตูน หรือไม่เคยดูการ์ตูนดราก้อนบอลยังพูดว่าภาพยนตร์ไม่สนุก แม้จะไม่แปะชื่อดราก้อนบอลตัวภาพยนตร์นะครับก็ยังออกมาแย่อยู่ดี เมื่อตัวภาพยนตร์ Dragonball Evolution ออกมาพังขนาดนี้นะครับ สิ่งที่ถูกโยงไปหา นั่นก็คือผู้กำกับและคนเขียนบท เริ่มจากคนเขียนบทภาพยนตร์เรื่องนี้อย่างเบนแลมซี่ เจ้าตัวออกมายอมรับว่าตนเองนั้นไม่รู้จักไม่เคยดูการ์ตูนดราก้อนบอลมาก่อน และออกมาขอโทษในปี สองพันสิบหก ที่ผ่านมา ซึ่งตัวของเบนนะครับได้รับจดหมายที่แสดงความเกลียดชังจากทั่วทุกมุมโลก ในเรื่องของการเขียนบทภาพยนตร์ที่ไม่ตรงกับเนื้อหาในการ์ตูน โดยตัวเบนนะครับบอกว่าสิ่งที่เขาทำนั้นไม่ใช่ในฐานะแฟนการ์ตูน แต่ในฐานะนักธุรกิจที่ได้รับมอบหมายให้เขียนบทภาพยนตร์ รวมถึงถูกสั่งให้แก้บทภาพยนตร์ใหม่ถึง ห้า ครั้ง เพราะในบทที่เบนเขียนนั้นเมื่อถูกสร้างเป็นภาพยนตร์อาจใช้งบสูงเกินไป ต่อมาเป็นผู้กำกับอย่าง James Wong ที่เขาบอกว่าเขาเป็นแฟนการ์ตูนดราก้อนบอลซึ่งมีข่าวออกมาว่าเจมส์นั้นนะครับขอมีส่วนร่วมในการเขียนบทภาพยนตร์ Dragonball Evolution กับเบนในฐานะผู้เขียนบทร่วม โดยเจมส์นะครับให้เหตุผลว่าเขาจะไม่กำกับภาพยนตร์ที่เขาไม่มีส่วนร่วมในบทนั้นๆ ซึ่งสิ่งที่ออกมานะครับในภาพยนตร์ก็เป็นแบบที่เราได้ดูได้ชมกัน จึงทำให้แฟนการ์ตูนโกรธมากๆ เหตุผลเพราะเจมส์อ้างว่าตนเองคือแฟนตัวยงของดราก้อนบอลแต่แฟนตัวยงนะครับทำแบบนี้จึงทำให้แฟนการ์ตูนนะครับรับไม่ได้อย่างแรง ถ้าภาพยนตร์ที่สร้างจากการ์ตูนดราก้อนบอลออกมาดูไม่ดีขนาดนี้ ผู้ให้กำเนิดจะรู้สึกอย่างไร อาจารย์ Akira Toriyama เคยให้สัมภาษณ์กับสื่อเมื่อมีคนถามถึงภาพยนตร์ Dragonball Evolution เอาไว้ว่า ตัวบทมีความเข้าใจโลก คุณลักษณะของการ์ตูนน้อยเกินไป ตัวเนื้อหาก็ธรรมดาไม่น่าสนใจ ซึ่งผมก็เตือนเขาแล้ว พร้อมกับแนะนำการเปลี่ยนแปลงให้เหมาะสม แต่พวกเขาก็ดูมีความมั่นใจ และไม่ฟังในสิ่งที่ผมบอกไป จนภาพยนตร์ออกฉาย ผมไม่สามารถเรียกสิ่งนี้ว่าดราก้อนบอลผมไม่ได้คาดหวังอะไรกับฮอลลีวูด ภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่ได้ทำลายแค่ความรู้สึกของแฟนการ์ตูน แต่ทำลายอาชีพนักแสดงไปด้วย Emmy Rossum นักแสดงหญิงที่มีผลงานที่จะพาเธอก้าวไปเป็นดาราหญิงแถวหน้าที่มีผลงานมาจาก Mystic River และ The Day After Tomorrow แต่ผลจากการรับเล่นใน Dragonball Evolution ผลที่ตามมานะครับมันหนักหนากว่าที่เธอคิด และไม่สามารถกลับมาอยู่บนเส้นทางดาราหญิงแถวหน้าได้อีก นี่คือเรื่องราวสั้นๆของภาพยนตร์ Dragonball Evolution ที่แฟนการ์ตูน Dragon Ball ไม่อยากจดจำ